ม่วนจอยทั้งคนรับคนให้นะคะ เพราะว่ามาทำบุญครั้งนี้ค่ะ นักแสดงและนางแบบนะคะ คุณแอนนี่ บรูคดีใจสองอย่างเลย อย่างแรกค่ะ คือได้มามอบอาหารมอบความสุข ให้ผู้สูงอายุที่มูลนิธิวัยวัฒนานิวาสสถานสงเคราะห์คนชราจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ดีใจอย่างที่สองค่ะ คือคุณตาคุณยายบอกว่าจำตัวเองได้เนี่ยแหละจำได้ว่าเคยเห็นในทีวี ก็ทำเอาพี่แอนนี่ยิ้มแก้มปริเลยนะคะ ก็ทำให้ได้เห็นถึงความสำคัญของการดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็ความรักความเอาใจใส่ในครอบครัวด้วย โดยเฉพาะยุคนี้นะคะที่เข้าสู่สังคมผู้สูงวัย ส่วนตัวพี่แอนนี่ค่ะก็จะกลับบ้านต่างจังหวัดที่ลำปางทุกปี เพื่อไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ที่บ้าน ซึ่งก็สอนและปลูกฝังต่อมาถึงลูกชายน้องทีคายุด้วยค่ะ ที่ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้ว แต่ก็ยังไปไหนมาไหนกับคุณแม่อยู่บ่อยๆค่ะ
And I don't want to bother my mom that.
สมมุติวันข้างหน้า สมมติเขาไปอยู่สมมุติเนาะเขาไปอยู่ต่างประเทศแล้วเราอยู่ที่นี่สมมติเขาไปเรียนหนังสือไปไหนมาไหนเงี้ยเขาจะได้แบบเออกลับมาหาเราบ้างหรือว่าแบบไปอยู่มีครอบครัวแล้วก็ยังแบบไปมาหาสู่กันคือทำให้เขาเห็นตลอดเราตั้งใจมาสร้างรอยยิ้มเราตั้งใจมา รดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนี้เมืองไทยเข้าสู่วัยผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอย่างแบบบางทีลูกหลานเขาไม่ได้มาเราก็เหมือนเป็นตัวแทนลูกหลานให้ก็แล้วกันอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่ลูกเป็นเด็กนะคะ ก็ใช้วิธีการเลี้ยงให้เหมือนเป็นเพื่อนกันมาตลอด แต่ล่าสุดพี่แอนนี่บอกว่าต้องปรับวิธีแล้วนะคะ เพราะตอนนี้ลูกชายกำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ก็เข้าใจว่าวัยนี้เขาก็ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ คนเป็นแม่ก็ต้องให้พื้นที่ เปลี่ยนมาเป็นดูแลแล้วก็คอยให้คำแนะนำและเป็นสาย support อยู่ห่างๆค่ะโดยเฉพาะเรื่องการเรียนนะคะ ล่าสุดน้องทีคายุก็เพิ่งคว้ารางวัลชนะเลิศที่หนึ่ง การแข่งขันสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษมาด้วย ไปจนความชอบตอนนี้นะคะ ที่น้องกำลังสนใจการออกแบบแอนิเมชันไม่ว่าจะด้านไหนคุณแม่ก็พร้อมส่งเสริมเต็มที่ค่ะ
น้องสนใจในเรื่องของ Illustrator ค่ะ ใช่เป็น Illust เป็นเกี่ยวกับการวาดสร้างตัวละคร ที่เป็นตัวละครในเกมหรือว่าในหนังให้เขารู้สึกว่าเขามีอะไรเขาเราเนี่ยคือที่ปรึกษาเราคือแม่เราคือคนที่ให้ความอบอุ่นเราคือคนที่ให้ความรัก และเราก็คือคนที่ให้คำปรึกษาได้ด้วยเราต้องดูเป็นวัยไปเราต้องดูเป็นวันด้วยไม่ใช่ว่าอยากจะสอนก็สอนอยากจะพูดก็พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องที่พี่แอนนี่เขาก็เต็มที่ในฐานะคุณแม่เหมือนกัน คือการปกป้องลูกค่ะ หลังมีการฟ้องเอาผิดเพจที่นำเสนอข่าวและข้อมูลผิดๆ จนกระทบชื่อเสียงไปจนสภาพจิตใจของพี่แอนนี่แล้วก็ลูกชาย ซึ่งล่าสุดศาลก็มีคำสั่งลงโทษนะคะ ทั้งโทษอาญาและค่าปรับไปแล้ว แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้นะคะ เพราะพี่แอนนี่เตรียมดำเนินคดีกับคนที่มาคอมเมนต์ต่อว่าในแง่ลบต่อก็อยากจะเป็นตัวอย่างให้กับสังคมด้วยนะคะว่าไม่ว่าใครก็ตามค่ะ ไม่ควรใช้พื้นที่โซเชียลทำร้ายหรือโจมตีใคร แม้ว่าจะเป็นบุคคลสาธารณะก็ตามค่ะ